นอกจากนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่หลายคนให้ความสนใจเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่แกนนำนปช.ทั้ง 5 คนนะคะต้องเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาฟังคำพิพากษาของศาลนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเพิกถอนคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้ง
ครับ
5 คนนะคะไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อพาดพิงประเด็นต่างๆทั้งเกี่ยวข้องกับการตั้งพระสังฆราชคดีก่อการร้ายอาจจะผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะเมื่อวานนี้ปรากฏว่ามีคำสั่งออกมาแล้วนะคะว่านายจตุพรพรหมพันธ์แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะที่โดนมีคำสั่งเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวอีก4คนก็เหมือนกับว่ารอดไปค่ะ
ใช่ครับซึ่งศาลเองก็พิจารณาจากหลักฐานนะครับตามที่โจทก์ได้ยื่นคำร้องเข้ามานะครับพร้อมกับสอบถามจำเลยนะครับก็เห็นว่ามีเพียงจำเลยที่2ก็คือนายจตุพรพรหมพันธ์นะครับที่ไปพูดมีการระบุรายชื่อบุคคลสอบไปในทางดูหมิ่นกระทบสิทธิ์และก็เกียรติยศของผู้อื่นศาลก็เลยมีคำสั่งเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวส่วนจำเลยที่เหลืออีก4คนนะครับก็มีนายวีรการมุสิกพงศ์นายณัฐวุฒิใสเกื้อนายแพทย์เหวงโตจิราการและนายนิสิตสินทุภัยนะครับศาลเห็นว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเป็นธรรมนะครับจึงไม่เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้ง4คนครับ
ค่ะก่อนจะฟังคำพิพากษานายจตุพรเขาบอกว่าวันนี้นะคะเตรียมพร้อมรับฟังคำสั่งของศาลยอมรับค่ะว่าพูดออกอากาศผ่านรายการจริงๆแต่ว่าเป็นการแสดงความเห็นแสดงความห่วงใยในการบริหารบ้านเมืองเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ติชมโดยสุจริตในฐานะประชาชนผู้ห่วงใยประเทศและเมื่อวานนี้ก็เตรียมเครื่องใช้ที่จำเป็นใส่กระเป๋าสะพายมาด้วยนะคะสังเกตดูเพิ่งจะตัดผมทรงใหม่ก็มีการชูกระเป๋าให้สื่อมวลชนชูด้วยให้ดูด้วยกันนะคะว่าพกอะไรมาบ้าง หลังจากที่มีคำพิพากษาค่ะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ได้ควบคุมตัวนายจตุพรไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นไปตามคำสั่งของศาลในทันทีค่ะ
ครับ ครับซึ่งในฝั่งของทนายนปช.เองก็บอกด้วยนะครับว่าใน 1-2 สัปดาห์นี้นะครับก็เตรียมที่จะยื่นคำร้องใหม่นะครับพร้อมหลักทรัพย์เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวนายจตุพรอีกครั้งนะครับก็เดี๋ยวจะไปยื่นต่อศาลนะครับ
ค่ะ